ตอนนี้เฮากำลังสิไปเบิ่งจุดชมวิวอุทยานผาแดงนะคะ อุทยานแห่งชาติผาแดงนี่ค่ะ ถนนจะเป็นถนน แบบ ลูกรังเป็นเป็นดินนะคะ ยังไม่ได้เทลาดยางอีหยังนะคะ นี่ค่ะ บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวหรอกค่ะเพราะมันไกล มันก็แบบยังแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ว่าสั้นค่ะหนาค้นหาหนาท่องเที่ยวนะคะสำหรับคนชอบออฟโรดโฟร์วิวอีหยังนี่ค่ะ เอารถกระบะมาเด้อค่ะ เพราะว่าทางมันชันค่ะ นี่ค่ะ เขาจะไปเบิ่งจุดชมวิวกันค่ะ อากาศดีดีค่ะ นี่ค่ะ เป็นทิวขึ้นยอดเขาเลยค่ะ ทิวสนเลยค่ะนี่ค่ะ จากหน้าอุทยานเข้ามา ประมาณแปดกิโลนะคะ นี่ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาเรื่อยๆค่ะ น้าหนิงจะพาไป บุกป่าค่ะ บุกป่าสนค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห วิวจบหลายพี่น้อง นี่ค่ะ บุกป่าฝนสนค่ะ อืม อากาศดีดีค่ะ อากาศเย็นๆค่ะ โอ้วิวตรงนี้ปะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นอยู่นี่แหละค่ะภูเขาขึ้นเนิน นี่ค่ะ โอ้สวยมาก ตามไปดู เราขึ้นมา ประมาณได้ประมาณสี่กิโลได้แล้วมั้ง มันแลนหรอปะ
อืม
มาพอควายป่าค่ะพี่น้องพุ่น
มีนี่ด้วยนะ
มีอะไร
เห็นเห็นน่องมันไหมน่ะ มันมีมันไม่ใช่ควายธรรมดานะ
โอ้ยเราเคยเลี้ยงควายที่บ้านเรา เป็นสิบสิบตัวเรารู้ มันคือควาย <laughs> แต่มันมาอยู่ในป่าเฉยๆนะมันหลบให้แล้วมันหลบให้แล้ว
ใช่
หลบให้แล้ว
มันไม่ใช่ควายน่ะ ดูสิมันตัวมันใหญ่ขนาดมากนะ
ควาย มันมันอิ่มไงยามเยอะมีควายต้องค่ะพี่น้อง ไป ควายทำไมล่ะลูกหลังจากที่เราเจอสัตว์ป่าไปแล้วก็คือควายหนึ่งตัวนะคะ
เออควาย
เรามุ่งหน้าเดินทางกันต่อไปค่ะพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เจอควายหนึ่งตัว <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งขดทั้งโค้งไปค่ะพี่น้อง เสบียงอาหารต้องเตรียมมาให้พร้อมนะคะ น้ำอาหารนะคะ เตรียมมานะคะเพราะเขาเข่าป้าค่ะว่าไม่หยังค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆค่ะทริปนี้ทริปเที่ยวป่าทริปเที่ยวป่าหาไปเรื่อยค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ยาวๆไปค่ะ ค่ะ เขามาถึง นี่แล้วนะคะ จุดชมวิวแล้วนะคะ เขาเขาเพิ่นเอิ้นว่าดอยค้ำฟ้าค่ะ มันอยู่ในเขตของอุทยานผาแดงค่ะ เพิ่นเปิดให้นอนกางเต็นท์ได้นะคะ กางเต็นท์ได้ทั้งปีค่ะ หน้าฝนอาจจะเดินทางลำบากหน่อยค่ะ แต่ถ้าหน้าหนาวนี่คือ วิวสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> โหวิวสวยมากค่ะ นี่ค่ะ สมาชิกเรากำลังจะเล่นสไลเดอร์กันนะคะ อากาศดีไหมครับลูก โอ้สูดอากาศ นี่ค่ะมุ้งค่ะพี่น้อง ภูเขาสูดลูกหูลูกตาค่ะ โอ้ยอยากให้มาเที่ยวน้ำกันหลายค่ะพี่น้อง ดอยค้ำฟ้าอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ
ได้ไหมล่ะ
นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ กางเต็นท์ได้เบิดปีแล้วค่ะ ห้องน้ำสะอาดค่ะมีเจ้าหน้าที่ดูแลค่ะ ดอยค้ำฟ้าค่ะใครอยากสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาวอากาศเย็นๆค่ะ น้าหนิงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะนี่ค่ะทริปหน้าน้าหนิงอาจสิมานอนเต็นท์นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ อืมนี่ค่ะ ดอยค้ำฟ้าค่ะ งามปะคะพี่น้อง เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะคะ ดีค่ะ เห็นไหมคะ มีสลูให้เล่นน้ำค่ะ โห ฟินสุดๆ น้องกิดฟินสุดๆ โห
อุณหภูมิลงมายังไง
อ่าเบิ่งค่ะพี่น้องทริปหน้ามานอนเต็นท์นะคะ เดี๋ยวน้าหนิงพามานอนเต็นท์นะคะทริปหน้า นี่ค่ะ เต็นท์มีที่กางเต็นท์เจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้ค่ะนี่ค่ะ มาได้เลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ ห้องน้ำบริการ สงบเงียบสงบค่ะ สงบสงบพี่น้อง อากาศดีหลาย พูดนะคะ ภูเขาสุดลูกหูลูกตาค่ะ ดอยค้ำฟ้าด้วยค่ะ ซื้อเพิ่นดอยค้ำฟ้า คนกับมาวันหลายค่ะ มันมันมันมายากนะคะ มันไกล
ทำไฟ แล้วเอาไก่ย่างมาปิ้ง จะพูดอะไรดูอากาศ
มาทริปหน้าเตรียมหมูกระทะมาน้ำค่ะ <laughs> คือสิแซ่บ <laughs>